ธนบัตร500บาทแบบที่15นะครับธนบัตร500บาทแบบที่15มีขนาด 7.20 คูณ 15.60 เซนติเมตรวันประกาศออกใช้ลงวันที่ 24 กรกฎาคม 2544 วันออกใช้วันที่ 1 สิงหาคม 2544 ภาพประธานด้านหน้านะครับเป็นพระบรมฉายาสาธิสลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเครื่องแบบจอมทัพ ภาพประธานด้านหลังนะครับเป็นพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวณลานพระพรามหา เจษฎาบดินทร์ ภาพโลหะปราสาทนะครับวัดราชนัน ดารามวรวิหารและภาพเรือสำเภานะครับ โอเคต้องขอขอบคุณข้อมูลจาก bot.or.th มาณที่นี้ด้วยครับผม